สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ NEO GAMING นะ
สำหรับวันนี้ที่ทุกคนได้ทำการเข้ามาดูคลิปในวันนี้นะครับ ก็ผมมีร้าน Robux เรทดีมาแนะนำนะครับผมชื่อว่าร้าน THAIBLOX นั่นเองนะครับผม <laughs> ไม่ใช่ร้าน THAIBLOX นั่นเองครับผมร้าน THAIBLOX นี้อยากจะบอกเลยนะครับว่า rate ห้านะฮะคือเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็ rate หกถึงเก้าเป็น ไอ ดี Pass ถ้าใครอยากจะเติมนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม
ก็ Robux ร้านบริการสุดเทพที่มาให้ทุกคนใช้บริการ อย่างแรกนั่นก็คือ รับกดเพชร All Star รับกดผล Blox Fruits และรับกด game pass ทุกอย่างนะครับ ถ้าใครอยากจะใช้บริการนะครับผมก็นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการขายไก่ตันนะครับหรือว่า ไอ ดี ที่มันตันเทพๆนะครับเขาก็ขายนะผมนะราคาที่ย่อมเยาถูกและสบายกระเป๋าตังค์นะครับผมถ้าใครอยากใช้ก็นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างผมโอเคขอบคุณมากนะครับนะครับเป็นร้านที่เพจจริงเนี่ยครับคนติดตามถึง หมื่น คนและคนกดไลค์ถึง หมื่น คนเลยนะครับก็ร้านนี้นะครับร้านนี้นี่นะครับรับคนฟาร์มแบบเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสตีฟวันพีซ Blox Fruits Jailbreak แมนซิตี้นะครับคือเยอะจริงๆนะครับผมนะว่าจะเป็นการรับฟาร์มแบบไหนก็รับฟาร์มหมดนะครับผมก็ถ้าใครอยากจะมาฟาร์มก็นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมโอเคขอบคุณมากนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ NEO GAMING นะ โคตรตื่นเต้นก็ดูผมบอกเลยว่าผมโคตรตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะครับ King Piece อัปเดตแล้วนะเว้ยนะครับ คืออยากจะบอกว่า King Piece อัปเดตแล้วนะครับท่านผู้ชมนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูรายละเอียดอัปเดต King Piece กันนะครับ ว่ามันจะมีอะไรกันบ้างเนาะท่านผู้ชมนะฮะ ก็อย่างแรกนะครับท่านผู้ชมฮะก็เดี๋ยวขออ่านข้อมูลสรุปโดยคร่าวๆจาก Discord เกม King Piece ก่อนท่านผู้ชมฮะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ดูคลิปพี่เบคไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจก็คือผมตัดสรุปแล้วท่านผู้ชมฮะ ก็คือว่าให้ทุกคนมาตี เอ็น พี ซี นะครับ ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ตีไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะ drop map มานะ ซึ่งโอกาส drop map ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ให้เราเดี๋ยวนะฮะเดินทางนะครับ ไปที่ไอ้นี่เลยนะครับ ไปที่นี่เลยนะท่านผู้ชม ไป ไป ไปที่ไหนวะเชี่ย <laughs> แป๊บนึงนะครับ คือคลิปนี้แม่งโคตรหล่นดังจริงคลิปนี้อาจจะแบบออกโอเคเดี๋ยวเราเอา map เอา map ไปใส่ที่เออไอ อะไรวะ ไอข้างหลังเกาะมารีนนะครับ ก็มันจะมี เอ็น พี ซี อยู่ตัวหนึ่งนะ ซึ่งก็เดี๋ยวผมจะเดินทางไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้พี่เบคก็ทำการลงคลิปที่เรียบร้อยนะครับ คลิปนี้อาจจะมีประโยชน์ก็เป็นได้นะครับ เพราะว่า <laughs> พี่เบคก็ลงคลิปแล้วอะครับน้องๆพี่ก็ท้ออะครับ แต่ก็รายละเอียดผมก็จะแปะให้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็โค้ดก็แจกไว้ให้ในคลิปนี้แล้วนะครับ บอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะตัดแบบว่าแย่นิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ขออภัยทุกคนด้วยกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ โอเค แล้วกีตาร์กีตาร์ไอ้นี่ยัง กีตาร์หาแบบยัง กีตาร์ไปลกใหม่ดิได้ map มาแล้ว แล้วก็เอาไปใส่ข้างหลังใช่ไหมแล้วก็ คราวนี้ก็คือเราต้องไปเกาะแรกใช่ไหมกีตาร์ เท่าที่ฟังนะ โอเค เดี๋ยวผมเอาใส่แป๊บ โอเคใส่ไปแล้ว เอ้า นี่ไงเราได้ map มาแล้วนี่ไง เอ้า มันต้องรับ quest ก่อนเหรอวะเนี่ย อ๋อได้ละ ได้ละได้ละได้ละ เอ้ยอย่างนี้เขาโอเคครับท่านผู้ชมฮะก็ตอนนี้นะครับผมได้ map มาแล้วนะครับก็ทำ quest map แล้วนะครับก็ให้เรามาที่หลังเกาะนี้นะครับอันนี้คือดูคลิปพี่เวกมาด้วยนะท่านผู้ชมก็ถ้าใครที่หลงมาดูคลิปนี้ก็เออไม่รู้ไม่รู้จะยังไง แล้วทำไมตอนนี้กูเข้าไม่ได้วะเนี่ย เข้าไม่ได้อ่ะเข้าไม่ได้อ่ะโอ้โหเป็นร่องเล็กขนาดนี้เลยโอเคต้องสไลด์ไปนะครับโอเคนะครับแล้วก็มาคุย เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับที่มีชื่อว่า Elite Pirate นะครับก็คุยเลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะ Accept ไปนะครับท่านผู้ชมนะฮะแล้วก็จะพาผมไปโลกใหม่นั่นเองนะครับท่านผู้ชมโอเคบอกเลยว่าผมโคตรตื่นเต้นนะท่านผู้ชมคือคลิปนี้เนี่ยตื่นเต้นจริงๆนะครับท่านผู้ชมนะไม่รู้จะตื่นเต้นยังไงนะท่านผู้ชมนะฮะ ก็นะครับเรื่องของไออัน skill เนี่ยแต่ละผลผมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงมั่งนะครับแต่ว่าบอกเลยว่าเท่แน่นอนนะครับตอนนี้ก็ผมขออนุญาตไปโลกใหม่ก่อนนะท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็มาโลกใหม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับก็โลกใหม่ก็เนี่ยเป็นเกาะมานี้นะครับก็โอเคนะครับก็ถือว่านะครับคลิปนี้เนี่ยประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะก็เดี๋ยวใส่โค้ดดูก่อนละกันท่านผู้ชมฮะโค้ดก็เดี๋ยวใส่ดูนะครับก็คลิปนี้ผมจะตั้งชื่อว่าสอนมา New World แล้วก็แจกโค้ดใหม่ได้เนาะก็เดี๋ยวโค้ดใหม่จะแจกไว้ให้ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะก็เดี๋ยวจะเอานี้นะครับโค้ดใหม่เนาะก็โค้ดแรกเป็นโค้ด Reset Stats นะครับ หนึ่งร้อย K like นะครับแล้วก็โค้ดสองเป็นโค้ด หนึ่งร้อย M Visit นั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะแล้วก็โค้ดที่สามเป็นโค้ด สองร้อย F V F A V นะครับก็โอเคโค้ดนี้เลยนะครับท่านผู้ชมฮะโอเคนะครับแล้วก็โค้ดที่สามเป็นโค้ด Samurai นะครับท่านผู้ชมนะครับก็ใส่ไปเลยนะครับก็ได้ gem นะฮะแล้วก็ได้ดอสดอสก็จะได้เรื่องของ gem เหมือนกันนะครับแล้วก็ Spino นะครับก็ได้เรื่อง gem เหมือนกันเนาะโอเคนะครับกดก่อนขอกดก่อนนะครับ Spino นะครับแล้วก็โค้ด Allo นะครับก็ได้ gem นะครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะแจกโค้ดไว้ข้างล่างแล้วก็เขียนไว้ด้านล่างคลิปนะครับก็โอเคสำหรับวันนี้ผมท่านผู้ชมเจอกันในนี้เมื่อไหร่แล้วก็ได้ครับสวัสดีครับผมใจ บ๊ายบายครับผมเจอกันนะ